400 ชั่วโมงแล้วนี่
นิวฮอลแลนด์นะครับ รถบ้านฝากขายนะครับคันนี้โฟวิน ขับเคลื่อน4ล้อ TT 3.50 นะครับตัวนี้ สวยๆเดิมๆนะครับคันนี้เดี๋ยว สนใจดูรถทดลองขับได้ที่อำเภอวังสามหมอนะครับรถบ้าน ฝากขายนะครับคันนี้ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับ 085-087-6581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ สวยๆเลี่ยมๆเลยคันนี้ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวค่อยโทรมาคุยกันนะครับพอดี <laughs> ผมยังไม่ได้คุยกับลูกค้าว่าเรื่องราคาเขาจะขายเท่าไหร่ เดี๋ยวดูลองรถไปก่อนนะครับราคาก็ฝากเบอร์โทรไว้กับไปคุยติดต่อที่ผมเลยนะครับ 085-087-6581 นะครับนิวฮอลแลนด์นะครับ สติกเกอร์ข้างรถก็เป็น TT 3.50 นะครับตัวนี้ พร้อมใช้เดิมๆครับแห้งๆไม่รั่วไม่ซึมนะครับตัวนี้ สีสันสวยๆ ตัวรถใบดันกับผาน5นะครับข้างหลังเป็นผาน KK นะครับ รถใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ เรื่องพศก็ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวขอเล่มทะเบียนมีครบนะครับพศ ยังไม่ทันคุยกัน ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ New Holland ตัวนี้นะครับ TT 3.5 นะครับ ต้องการดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานียางก็สภาพ 90% ทั้ง4เส้นนะครับสวยๆเลย สีใบดันยังไม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวดูรอบคันกันดูนะครับ ยางน่าจะเป็นขอบไอ้ 9.5 ขอบ 24 นะครับ ยางหลังจะเป็น 14.9 28 นะครับ เปลี่ยนอะไรมีครบนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ แห้งๆ เดิมๆ ใช้งาน 425 ชั่วโมงนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเกียร์นะครับ 1 2 3 4 นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น slow high นะครับ เกียร์ shuttle ที่คอพวงมาลัยนะครับ แห้งๆเดิมๆนะครับไม่มีรั่วซึม วางตรงนี้ก่อน สวยๆเดิมๆนะครับ สีเดิมๆ เครื่องเป็นเครื่อง3สูบนะครับตัวนี้ เยี่ยมโอเคนะครับเดี๋ยว สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ คันนี้ไม่ไกลจากร้านนะครับลูกค้ารถบ้านลูกค้าฝากขายนะครับ ฝากเบอร์โทรท้ายคลิปอีกทีนะครับ 085-087-6581 นะครับ สวัสดีครับ